ไหมเนาะอันนี้ เอฟ ซี จากบางใหญ่นะคะ เอฟ ซี จากบางใหญ่นนทบุรี <laughs> อันนี้มาถึงที่เลย
รถติดมากเลย
เหรอฝนตกเมื่อคืนลูกค้า
รถติดมากเลย
บางบางเส้นทางน่าจะแบบจราจรติดขัดรอน้ำระบายอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยที่บ้านเจ๊อ้อมก็ถ้าตกอีกต่อสักสองชั่วโมงก็น่าจะได้เข้าบ้าน เต็มเลย
อันนี้สี่โลสองลูกเบลอ
แม่ช่วยห่อไหมจ๊ะ
สวยไหมโอ้สวยม
ว้าว
ให้พี่หนูชิมอ่ะ
าก
ขออนุญาตนะค
เขาอยากชิม
ชิมเหรอคะ
ะ
โอ้
ชิมเลย
โอ้ยอยาก
ชิมเลยไหมคะ อยากกินเอาเลยไหมลูกค้าเอาเลยเอาเลยโอ้ยเอากันหน้าร้านจุกๆไปเลยนะ
ชิมชิม เอาเลยเอาเลยหนึ่งสอง
เอฟ ซี ที่รัก
สวยสวยสวย
เอามากหรือเอาน้อยหรือเอาชิ้นเดียวคะ
ว้าว
เอาเอาน้อยค่ะเอาน้อย
อ๋อเอาน้อยเอาพอเป็นกระใสเนาะโอ้ยคำเดียว
ค่ะใช่ โอ้ยสวยจัง
คำเดียวหนึบ
เอออืมอร่อย
ๆอร่อยพูดดังๆก็ได้ค่ะ
อร่อยอร่อยหวาน
หวานหวานหอมค่ะส่วนนี้หวานหอมอร่อย
แม่กินของแม่แบบนี้
อร่อย
เอาเนื้อเนี้ยสามลูก
โอ
มากมาก้
ลูกค้าชิมแล้วต่ออีกสามลูกจุกๆ
เอาแบบอ่าน้อยกว่านี้อ่านิ่ม
ของแม่เอาไหม
ค่ะ
น้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งค่ะ
ค่ะค่ะได้ได้
อีกสองลูกสองลูก
ใช่อีกสองลูก
แต่ของ ของเรากรอบนอกนุ่มใน
อันนี้อันนี้คือ
จ้ะ
อันนี้คือเราต้องหวานเจี๊ยบ
พี่หนู พี่หนู
แล้วตาเลยแล้วตาชอบแน่นอนหวานเลยอ่ะ
อ่า
หนูอยากได้นิดนึงแข็งกว่านี้นิดเดียวแต่เนี่ยน้าตาชอบแน่หวานหวานเลยอ่ะหวาน
หวานตัดขา
หวานตัดขา
หวานเป็นน้ำเชื่อมเลยใช่ไหม
หวานตัดขา
น้ำตาลว่าหวานแล้วนี่หวานเป็นน้ำเชื่อมเลย
อันนี้ให้น้าตาเลยอร่อยแน่
วันนี้นกยังกินอาหารไม่ได้ต้องเดี๋ยวต้องไปให้น้าตาจะใกล้จะมีละ
กระดาษหอม
สวยไหม
สวยงามมากคุณยาย
ดีไว้นั่นเยอะดีกว่าไอ้ตลาดตะพงเหรอตะพงอะไรวะ
โอ้สายสายชิมใช่ไหมเนี่ย
ใช่วันนั้นไปเที่ยวจันทร์กันมา
โอ้สู้เขาได้ไหมในร้านเจ๊อ้อมสู้เขาได้ไหม
นี่ของนี่ของจังหวัดอะไรอะคะ
วันตอนเนี้ยอันเนี้ยเป็นของชุมพร
อ๋อของใต้
จ้ะ
ไปตลาดตะพง
ตะพงจันทบุรี
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย
บอกเดี๋ยวจะพามาเจ๊อ้อมผิดนัดมาหลายเที่ยวแล้วเขาไม่ยอมพามา
รู้เรื่องเลย
เขาร้องตะเขาร้องให้ไปให้ได้
<laughs> ร้อง
อ่าสวยๆอ่ะหนูอันนี้อันนี้
หนู
ใส่กล่องให้พี่นะลูก
ได้ค่ะ
เดี๋ยวต่ออีกสองลูก
ค่ะเอาวาง
เอานิ่มน้อยกว่านี้หน่อย
จ้ะ
อีกสองลูก
เอานี่วางนี้นะเราก็ใส่ถุง
นิ่มน้อยกว่านี้
เขียนให้พี่หน่อยว่าหน้าตา
จ้าจ้ะ
นาตา
เดี๋ยวกระดาษสีชมพูแปะไว้ลูก
ได้ค่ะ
หลายบ้าน
อืมแต่สีนี่เหลืองเป็นทองเลยนะแต่ละลูก
เออนี่แหละหนูเอาอันนี้
นี่แหละ
ของมาม่า
ก็เอาแบบนี้อีกลูกหนึ่งของแม่พี่
หนูดูแล้วก็จดให้แม่ลูก
ค่ะ
อันนี้น้อยกว่าเมื่อกี้นะแต่ดูเหมือนลูกใหญ่กว่า
ไม่รู้ ไม่นิ่มมากเลย
เฮ้ยอันนี้ดีกว่า
ก็สวยสวย
โอ้อันนี้เหมือนอันนั้น
จ้ะ อันนี้จะแข็งกว่าลูกแรกนิดนึง
อันนี้แข็งหน่อย อันนี้อันนี้นะเตือน
อันนี้นะเตือน
จ้ะ
หน้าอันนี้นะเตือนแหละ
นะเตือนนะเตือนนะ
เอามาลงเอาลง
เฮ้ยแต่อันนี้อันอัน อันนี้ก็ดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ของเราเตือน
อ่านักเรียนเอาถูเสื้อหนูไปถูเสื้อนักเตือนเสีย
โอ้ย โอ้ ย
สามทุเรียน
หนามทุเรียนถูกับมันดูสิ
อ่ะ อันนั้นเท่าไหร่ลูกบอกลูกค้า
สี่จุดเจ็ดครับ
จ้ะอันนั้น
ฮะ
จ้า
สี่จุดอันนั้นสี่จุดเจ็ด
สี่จุดเจ็ด
ของน้าเตือนใช่ไหม
อันนั้นของเราเตือน
จ้ะ
อ่าสี่จุดเจ็ดของน้าเตือน
อันนี้เขียนว่าอะไรลูกที่สองเขียนว่า
นี่นี่
เขียนว่าพี่หนู
พี่หนูลูก
หนู
ไม่เอาลูกที่สองนะของพี่หนู
อ่า ก็เอาอันนี้มา วางไว้นี่ กระดาษห่อ
แต่มันเหลืองไม่เหมือนไม่เหมือนกันเหรอ สวยเนาะ
เหลืองตามลำดับสุกขึ้นก็เหลืองขึ้นไปเรื่อยๆ
นาดา
อันนั้นหน้าตา
น้าตา
นาตา
วันหลังเหมารถตู้มาเลยนะ
คนนั้นมาไอ้ กองทัพทหารเรือ ที่เขามาลอยอังคารอ่ะ
ค่ะ
เมื่อวันอังคารเนี่ยจะชวนรถตู้เขามาแต่คนค้นโตเขามาเยอะไงเลยไม่กล้าชวน
โอ อืมชวนมาให้เจ๊อ้อมได้โด่งดังกับเขามั่งพาคนใหญ่คนโตมาดูเจ๊อ้อมมั่ง
โหลูกค้าเจ๊อ้อมเยอะจะตายขนาดอุบลหรืออุดรนะเขายังมาเลยอ่ะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นนักร้องนั่นน่ะน่ารักน่ารักก็เป็นนักร้อง
อ่า ฮะ อ่ะฮะ
นักร้องคุณแม่จินตนานั่นไงนักร้องนักร้องเสียงหวานๆรุ่นเก่าๆอ่ะทุกวันนี้เขาก็ร้องเพลงในร้านอาหารในสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยก็ร้องทุกวันนะ
เออ อ่าอ่า อืม
เสียงดีดี
โอ้ย ก็ไปถูมันอ่ะ
ลืมใช่ไหมเห็นทุเรียนแล้วลืมทุกอย่างเลย
ยืนแล้วก็ถูลืม ลืม
อุ้ยอันนี้เม็ดนิดเดียวเองสองเม็ดข้างใน
ฮะ
เม็ดนิดเดียว
เม็ดเม็ดข้างใน
อ๋อแต่ดีเนื้อดีสวย
สวยสวยสวย
ขอกินลูกนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะ
ขอชิม
ลูกนะ
โอ้โห
โอ้โหเลย
นี่แหละที่มาของคำว่าทุเรียนของจริง <laughs> ต้องกินต้องได้รสชาติทุเรียนด้วยนะลูกค้าเนาะหนูอ่ะ
หนูหนู
หนูหนูอันนี้แต่งใหม่นะลูกทำสวยๆมากล้องใหม่มาอีก
จ้า บอกเร็วหน่อยครับ
หวานอ่ะ
อร่อยหวานตักษา
โอ้ไม่อร่อยนี่ตายเลยเนาะมาตั้งไกลเนาะ
มันขู่ไว้แล้ว
ฮะ
โอ้หนูบอกแล้วถ้าไม่
เขาขู่มาแล้ว
จะขู่แล้วอ่ะอ๋อเดินขู่แล้วเหรอถึงว่าเดินมาแบบยิ้มมาแบบจะอร่อยไหมเนาะพาเข้ามาอะไรอย่างนี้เหรอ
อร่อยนะแล้วเตือนหนูมาไกลมากเลย
รู้รู้ว่าต้องอร่อย
ขอชิมลูกนี้ด้วยนะ
ได้ค่ะได้ ลูกนี้แข็งกว่าเพื่อน
เห็นไหม
ดูทุกวัน
เนาะลูกสุดท้ายจ้ะ
อันนี้น่าจะ
กดถูกใจ
จ้ะ อันนี้นิดนึงนิดนิดนึง
อืมน้องเตือน
นะ
ฮะ
อร่อยคนละแบบใช่ไหมลูกค้า
คนคนที่สองอะไรนะคะแม่
ของเรา อร่อย
คุณตา
กล่องที่สองกล่องที่สอง
ผัดกัน
อันนี้ของเราของเราเตือน
อันนี้ของน้องเตือน
เตือน
อันนี้ของน้าเตือน
นี่หนู
ต่อมา
อันนี้อันนี้หนูไม่ปลื้มแต่อร่อย
เอาไปดูไปเก็บไปเก็บกันหนู
ไม่เอา
แล้วของมาม่าได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้แม่แม่ให้นะเตือนก่อนไงแล้วเดี๋ยวเอาอีกลูกหนึ่ง
ต่อเป็นสี่แล้วตอนนี้เป็นสี่แล้ว
น้าเตือนชอบเลยแหละ แต่หนูไม่เพิ่มแบบกรอบนอกนุ่มใน แต่อร่อยนะ ไม่ถือว่าอร่อยเลยแหละ
อร่อยเลย
อร่อยอร่อย
ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าแม่ถ้าแม่ค้าก็จะประมาณว่าได้อยู่ เพราะตอนนี้มันก็หายากแล้วเนาะฝนก็ตกหนักทุเรียนก็นอกฤดู เดือนกันยาแล้วกันยา
แต่ลูกมันใหญ่
เขาบอก
สิงหา
โตเนาะ
เขามีขายทั้งปี
จ้ะ
เหรอฮาวายมั้ง
สามสิบ
ใช่
ทั้งปีเลยเหรอคะ
ทวายทวายยังไม่มาทวายมาประมาณพฤศจิกานู่นน่ะ
แล้วแล้วมันไม่มีก้านยาวหรือชะนีไข่อะไรบ้างเหรอคะ
ช่วงนี้ไม่มีค่ะช่วงนี้มีแต่หมอนล้วนๆเลย พี่ยืนในร่มก่อนก็ได้ค่ะยืนในร่มก่อน <laughs> อ๋อ ร้อนแบบร้อนแบบนี้ตอนเย็นเหมือนเมื่อวานก็ไม่ไหวนะ ทางใครทางมันเลยนะ
ยังดีไม่กี่เหลืองค่ะ
โอ้ยป่าทางใครทางมันเลยฝนตกน้ำท่วมไม่เท่าไหร่ไฟดับนี่สิป่าเอ้ย หนูนี่มีหลานเล็กต้องมานั่งตบยุงให้หลาน
เด็ก
พัดลมไม่ติด
เด็กผู้ชายอ่ะสามขวบแล้วยังอ่ะ
ค่ะ หลานชายสามจะสี่แล้วจะสี่แล้วค่ะอนุบาลหนึ่งแล้วจ้ะ
ฮะ เห็นเคยเจอไม้ตีทุเรียนป่ะ
อู้หนัก ไปโรงเรียนวันนี้ไปโรงเรียน
<laughs> เอาไม้เคาะทุเรียนตีได้ด้วย <laughs> เคาะทั้งทุเรียนทั้งคนเลยอะ
ไม่ได้หรอกไม้อ่อนต้องดัดไว้ก่อนลูกค้าเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวผู้ชายเนาะ
ยังหัวเราะเลยขำ พี่สาวนะคุณแม่ดูอีกแล้ว
อืม
ถ้าป่านขับรถได้นะป่านจะพาคุณแม่มาเลย
<laughs> อันนี้ก็ อันนี้ก็ขออนุญาตลงเพจด้วยนะคะ <laughs> ที่จริงเมื่อกี้น่าจะกดไลฟ์สดไปเลยเนาะ
ได้ไม่เป็นไร
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นถ่ายคลิปเมื่อกี้ อีกลูกหนึ่งก็เนี้ยประมาณนี้ใช่ไหมคะ
เอาแข็งเอาอ่อน เอา
นุ่มกว่านี้นิดนึง
นุ่มกว่านี้หน่อยหนึ่ง
เอาเนื้อประมาณนี้อีกลูกให้นาเล็กนาเล็กโฆษณาตาให้ลูกนะ อาตากินไหม
อ๋อขอถ่ายรูปก่อน
ได้กินเนื้อเนื้อแบบนี้อีกลูกนึง อันนี้ของนาเตือน
อ่า
ลองมา
ชื่อนัดเตือนค่ะอันนี้
นัดเตือน
มาเตือน
เดี๋ยวหนูจ้างไปจ่ายตังค์ตรงนี้ด้วยให้ตังค์
นะ
หนูจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ด้วย
อ่า หนูจะมีตังค์แล้ว
โอนเนี่ย เอาวิดีโอ
อ๋อมีอยู่
โอน มีโอนมีโอน
สามพัน
อืม แต่สีนี่บาดตาบาดใจเนาะลูกไหน
ขออนุญาตนะคะ
อ่า
ของใคร
นี่อันนี้แหละ
ของแม่
ของแม่
นี่จดได้ลูกนี่สี่โลสี่
สี่โลสี่ ของดีด้วยนะตัว
คิดว่าเจ๊อ้อมเหนื่อยไหมกลางวันก็มาขายที่ร้านกลางคืนไปไลฟ์สดต่อ
ก็สนุกดีนะ
ฮะสนุกเนาะลูกค้าเนาะโอ้หนูก็คิดว่าสนุกนั่นแหละ
สนุก ใช่
<laughs> แล้ววันไหนหลานงอแงนะโหสุดยอดเลยจะบอกให้
ไหลไม่ทันเลยอะ ลูกค้าก็กดไว้ไว
กดให้
คนเดิมๆนะที่กดอะนะ
จ้า
โหถ้ามันอยู่ใกล้ก็ดีสิเนาะ
<laughs>
โอ้ถ้าซื้อเยอะอย่างนี้นะ ให้ไลน์แมนไปส่งคุ้มอยู่ค่ะ ก็ยังว่าแหละก็ได้ทุเรียนลูกหนึ่งเลยนะ
เนาะ ใช่ใช่ใช่ ใช่
บางใหญ่นี่น่าจะมีสามสี่ร้อยนะคะเฉพาะค่าส่ง
น่าพี่น่าพี่ว่าน่าจะห้าร้อยไหม
เคยโทรมาถามแล้วบอก เขาบอกเจ็ดแปดร้อยนะ
ค่ะ
ไกลอ่ะ
เคยโทรมาถามน้องลูกชายบอกอะ
เหรอ เช็คได้ลูกเช็คให้ลูกค้าสิ มันเป็นเวลาด้วย เวลาเช้าสายบ่ายเย็นแล้วแต่
เนี่ยถ้ากลับบ้านเราตอนเนี้ย หนึ่งชั่วโมงสี่สิบหกนาที
โอ้
ไกลอ่ะ
ถ้าจะมีไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเนาะ ต้องออกค่าส่งกัน
แต่หวานอ่ะหวานชื่นใจ
หวานชื่นใจ
พี่หนูแกเอารถมาตรงนี้มั้ย นะเนี่ย
ถ้าเวลานี้ก็จอดกันหน้าร้านก็ได้ แต่แต่ถ้าห้าหกโมงไปแล้วรถมันเยอะก็จอดไม่ได้
เขาไปจอดหน้าร้านใครก็ไม่รู้อะ
จ้ะ
โอ้ยไม่ได้มันมีที่ทางเข้าออกไม่เอาเอาตรงนี้แหละเดี๋ยวเราเดินไปได้นิดเดียวเอง
นี่ไงตรงนี้ไม่ได้
เนาะ
เออ
จะมาไม่เจอเจ๊อ้อมก็เจออ้อมเล็กนะ
นี่ตัวแทนตัวแทน
ตัวแทนอ้อมเล็กก็ปอกได้อยู่
ได้ดูอยู่
เต่าเต่าเรียกพี่อ่ะพี่
ดูอยู่
<laughs> ดูคลิปลูกสาวปอกแต่ที่หัวใจจะวาย ของหนูหนูก็เร่งมือให้เร็วกว่านี้หน่อยลูก
ไม่ค่อยกล้านะ
แล้วแต่ ก็ยังดีเนาะดีกว่าจะปอกไม่เป็นเนาะเวลาแม่ไปดูของไปดูทุเรียนไปดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็อยู่แทนแม่
ผู้ชายเขาบอกเก่งอยู่นะใครอ่ะ
ปอก ค่ะ ผู้ชาย
อ่ะฮะ
ผู้ชายมีหลายคน
ผู้ชาย
อ่า
คนนี้หรืออีกคนนึงมีหนวดไหมคะ
เฮียหรือเปล่า
ไม่รู้สิเขาปิดแมสอ่ะ
เอา
ผู้ชายก็น้องคนนี้ก็ปอกได้
ไม่ใช่
ลูกชาย บอก
ฮะ
<laughs> ลูกชายก็ปอกได้
ขนุน
เอาขนุนก็มาเสาร์อาทิตย์ มากินทุเรียนก่อน วันนี้วันศุกร์
เออ
อันนี้ก็สวยเนาะสวยอยู่เนาะพี่เนาะสวยสวยแล้วก็
นี่มา ลูกนี้เสร็จยัง
พอแล้วลูกเขามาเสาร์อาทิตย์ จ้า ก็ประมาณนี้แหละสี่โมงสามโมงก็มาแล้วจ้า อีกลูกอีกลูกก็แข็งใช่ไหมคะเอามาหามใช่ไหม
เอาเอาเหมือนของ
ค่ะค่ะ
เอาเหมือนของพี่เตือนนะลูก
ค่ะ
ผมยัง
ครบแล้วนะของแม่
นี้เขียนว่า
แม่
ของแม่
หูเดียวพอตัวอีกหูเดียวพอมันจะยืด
อืม
อ่า
สวยจังเลย
สวยทุกลูกเลย
อันนี้ของใครอ่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เอออันนี้นิ่มหน่อยนะ
นะ
มันจะนิ่มไม่ได้กรอบนอกนุ่มในนะแต่สวยนะ ได้ปะล่ะถ้านิ่มอ่ะเหมือนหน้าตา
ได้จ้ะ อันนี้ค้ำกี่กี่กี่ครั้งแล้วลูกเพิ่งจะค้ำหรือว่ายังไงเพิ่งจะค้ำใช่ไหม
ตัว
นี่สี่โลห้าไซส์พอๆกันเลยเนาะ สี่โลกว่าสี่โลกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ลูกนี้หกภูนู่นลูกค้า
สวยเลยนะ
สวยสวยทุกลูก
แต่ลูกมันใหญ่ ของเริ่มเลย
ดีดิ
เนื้อมันอร่อย
สะใจดี
ค่ะ
บางทีลูกใหญ่ๆขึ้นมาเจ็ดแปดโลนี่กลัวจะไม่มีคนซื้อเหมือนกันนะพี่ก็มีนะลูกค้า <laughs> มีเนาะ
เห็นบางคนบอกให้เอาภูใหญ่ๆไลท์อ่ะ
ค่ะ อ่า นิดนึงนิดนึงลูกค้า
จ้ะ
จ้ะ
ร้อยเจ็ดป่ะโลเท่าไหร่
ค่ะ
จ้าร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดนะนะเตือน
จ้าจ้า
สั่งอีกแล้วเออ
เนื้อล้วนเหรอเนื้อล้วนวันนี้ขีดละห้าเก้าเนาะโอ๊ย
อืม
บอกเอพัตเตอร์แม่นเลย
เบสเตอร์ให้แม่หน่อยเร็ว
โดนหนามทุเรียน
ๆมุดเข้าไปกระเป๋าเขาก็ได้
ทำไมอ่ะ เอาหวานเจี๊ยบเลย
โดนหนามทุเรียนนะคะ
นะ อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้น่าเตือนเอาเอาของน้าเตือนให้นาเล็ก
เอออย่างนั้นแหละ เพราะว่าของเราเละเราเตือนกรอบนอกนุ่มใน นะแข็งกว่าอะไรเนี้ย หวานแต่หวานไม่เท่า
ของน้าตา
อุ้ยไม่เท่าไม่เท่าน้ำตาหวานเจี๊ยบแต่สามลูกนี่หวานหมด
อันนี้คือ อันนี้อันนี้คือมาไปแล้วบอกว่าถ้าชิมอร่อยซื้อมาฝากด้วยอะไรอย่างนี้แล้วสั่งกันมาแล้วเหรอคะ <laughs> น่ารักจังเลย เราต้องชิมนะถ้าอร่อยค่อยเอามาอย่างนี้เหรอ
ใช่ บอกเลยว่าถ้าไม่
โอ้
มันด่า
อร่อยเราเอาลูกเดียวนะ
เขาทวงด้วยเขาบอกว่า
ใช่โอ้
ไหนแล้วทุเรียนเจ๊อ้อมมาเมื่อไหร่จะได้กินสักที
อ่า โดนทวงอ่ะ
คุยคุยได้เบาๆนะอย่าไปคุยเยอะ
ฮะ
ได้อยู่เนาะลูกค้าเนาะ
ได้
จ้ะ
ดูทุกวันเนี่ยถ้าวันไหนไม่ได้ดูนะไปไหนเนี่ย
ดูทุกวัน แต่ก็ไม่นิ่มเท่าไหร่นะลูกค้าได้อยู่นะหามๆเนี่ยเพราะว่าหามๆอยู่จ้ะ
อันอันน้าเตือนหักกว่า ไม่นาเล็กเขาไม่กินแต่อันนี้ให้น้าเตือนได้ เปลี่ยนชื่อเฉยๆได้
เปลี่ยนชื่อได้ได้บอกน้องเลยจ้ะ
เออ
ไม่รู้จะเขียนว่านาเล็กนะ เดี๋ยวนะเตือนมา
สลับกัน ไม่เขาแค่เสียบเขาแค่แผ่นนี้
เออ
แต่
แล้วก็ใส่ไปเลยจบ
ก็เอาแผ่นน้าเตือนมาแปะอันนี้แล้วอีกของ
จ้ะ
เออ
น้าเตือนไปแปะชื่อนาเล็ก
เออแค่นั้นแหละ
ตัวของของนักเตือนออกมา เอากระดาษเอากระดาษ
เอากระดาษเฉยๆค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนกระดาษเป็นกล่องนี้ แล้วแล้วเขียนเป็นชื่อน้าเล็กแทน เอาน้าเตือนแปะอันนี้ค่ะ แปะกล่องนี้ แล้วอันนั้นเขียนน้าเล็ก
เนื้อหนาทุกลูกเลยนะอันนี้ก็เนื้อหนา
สวยเนื้อสวย เนื้อสวยเม็ดเล็ก
มีกระดาษทิชชู่ไว้เลย
ป่านนี้ฝนซื้อแล้ว
แน่ใจ
เออแน่ใจ ป่านนี้ฝนซื้อแล้วแน่นอน
แล้วก็
แป๊บเดียวจะสิ้นเดือนอีกแล้วนะลูกค้าวันนี้ก็เท่าไหร่นะยี่สิบสองแล้วเนาะ
ใช่จ้ะ
อีกอาทิตย์เดียว เวลาเวลามีหนี้นี่มันเร็วเนาะ
มีด้วยเหรอ
อ่ะโอ้ย คำถามสุดฮอต
ทุกคนแหละเนอะ ต้องมีอะไรบ้างแหละนิดๆหน่อย
มีหนี้แหละจะได้ ขยันเนาะพี่เนาะถ้าไม่มีหนี้แล้วมันไม่ขยัน
ๆบ้านรถที่ดิน มันต้องมีจ้ะ
แค่นี้แหละเนาะ ไม่มีไม่ผ่อนก็ไม่มีเป็นของตัวเองสักทีเนาะพี่เนาะ
ใช่บ้านรถที่ดินมันต้องมีเป็นของตัวเอง
เหลือแต่ ไอโฟน สิบห้าตอนเนี้ย
อะไรวะ
ตามกระแส
สี่
หกหมื่นกว่านู่นน่ะ
สี่หรือหก
หกหมื่นหกหมื่นกว่า
ถ้าซื้อของ เอ ไอ เอสมันลดไหมเหรอลดเท่าไหร่
แล้ว ใช่อ่า
อะไรอ่ะ
สวยๆจัดไป อ่ะ
อืม
อ่ะเคลียร์ตังค์
จัดไปกี่ลูกอะลูก
ห้าลูกค่ะ
โอ้ห้าลูกจุกๆเลย เอฟ ซี จากบางใหญ่มามายังมีอยู่นะคะหน้าร้านของเราก็ยังมีอยู่นะ สวยๆงามๆงามๆจุกๆจุกๆ
เยอะ อันนี้ของใคร
อันนี้ของตา
ของเล็ก มาตา อันไหนของอเล็ก อเล็ก นะ ตังเป็นของเรา
เก็บไว้ไหนในแอร์
อ่ะคิดตังก่อนนี่ไปรถนี่เลย